สวัสดีครับพี่น้อง พอกันทั้งสองสาธิตอีกแล้วครับ มาเวลาเที่ยงๆพี่น้อง อ่า ขยับเวทีหน่อยนึง <laughs> ได้เมนู ปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลาตำถั่ว กับผัก กับแจ่วบองพร้อมโอ้ยเบิ่งพี่น้องปิ้งปลาไข่ สามตัว เต็มจานเลยตัวใหญ่แห้ง พี่เบิ่ง พี่เบิ่งพี่น้อง เอา ไข่ ไข่ล้วนๆเบิ่งสิแกะให้เบิ่ง เอาก่อนที่ชมคลิปพี่น้องก็ฝากคือเก่าครับฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ ใส่กับข้าวเหนียวมัน มาแซ่บๆกันเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน เบิ่งสิแกะไข่มันให้เบิ่ง เสียร่างการซ้ำเด้ อืม เนื้อก็หวานพี่น้องใหม่ๆสดๆ อู้ หวานผู้หวานแท้ เอาช้อน ไม่หยิบช้อนเนาะ อู้ บ่ได้พี่น้องเดี๋ยว เอาช้อนฮ้อน เล็บสิออก ปิ้งอบโคนเลยพี่น้อง อบโคนเลย อบไข่เลยนี่ เดี๋ยวเล็บหลุด เอ้ยเบิ่งไข่มัน ไอขวดๆเลย เห็นบ่ไข่พี่น้อง อืม โอ้หอม <laughs> มาเด้อพี่น้องกิน ปิ้งปลาตำถั่วกัน ปิ้งปลาหอมๆ กินแต่ไข่มัน <laughs> โพดโพแล้ว ปลายังไข่อยู่พี่น้องภาคใต้ อีสานบ้านเราปลานี่ปลามันแล้ว เอ้ยอายตรวจๆพี่น้อง เห็นบ่อายมันควันตรวจๆเลย กินแต่ไข่อย่างอิ่มเด้อ ปิ้ง อบเกลือใส่เกลือนัวๆ เบิ่ง ปลา อีไทยปลาขาวอีไทยปลาขาวขี้ขมจั่งใดจั่งตัวใหญ่แท้พี่น้อง สามตัวเต็มจาน <laughs> เท่าฝ่ามือพี่น้อง บ่เว้าโพด ใส่กับตำถั่ว เขา อืม หอมแห้ง อืมหอม อืม ตรงกลางเนี่ยครับมันลงเหลือมา อืม เมืองเจียวบอง หอมขนาด เนื้อมันก็ขาวๆแบบนี้เลยพี่น้อง ไม่แต่ว่ากลาง เบิ่งให้ดี กินปลากินกลางนี่ต้องใส่ skill เนี่ยพี่น้อง ความสามารถเฉพาะตัว กินปลามาตั้งแต่ ตอนแต่ออดแต่พ่อแต่แม่ก็สิ สบายนะพี่น้องแบบ เคยๆของมันเคยๆ ไม่มีปัญหา เสียง อาจสิดังอื้อๆแหน่เด้อพี่น้องฝนตก ตกอยู่ สองสามมื้อแล้ว ตกแบบตลอดยี่สิบสี่เลย ทางสิท่วมบางหม้อง ไข่มัน ข่าว ว่าท่วมไปแน่แล้วบางส่วนแถวสามจังหวัดพี่น้อง จั่งใดมันธรรมชาติเนาะพี่น้อง หวานไป อืม แต่ตัวเดียวกับไข่มันก็กินบ่เบิด ใส่หม้อง จิ้มไปเลยพี่น้องใส่ ซ้ำไปเลย แต่ก่อนฝนบ่ทันตกพู้น หลายคืนน่ะ เนื้อมันพี่น้อง เบิ่งให้ดีพี่น้องก้าง ปลาขาว ใช้ประสบการณ์ล้วนๆจั่งสิกินได้ ใส่ ใส่ดีดีซะก่อน ใส่สกิลสูงแหน่จักหน่อย <laughs> คันอยากกินเนื้อมันเนื้อมันหวานดีพี่น้อง ใช้ความสามารถเฉพาะตัวจักหน่อย แต่ว่า ขนาดผมก็ฮอดโรงบาลหลายเทื่อเดะ อั่น ก้างคาคอ <laughs> มันติดคอก็ บ่ต้องตกใจพี่น้องคุมื้อนี้ ไปหาหมอโลด เขาออกให้ได้คราวเดียว ไข่มัน ผงอะเนี่ย ในปากพี่น้อง เจียบอง ยุบ ทั้งขี้ทั้งไข่มันพี่น้อง โคนมัน นี่ของนางทองเพิ่น สุดยอดพี่น้อง หัวไม่บาด ใส่ยำหัวมัน โอ้ มันครับพี่น้องหัวมัน มัน กังๆเนี่ย กินนี่หรอกคนเนี้ยบ่ แซ่บครับ ตกก่อยตกแห้งตก แห้งเริ่มน้าเม็ดไม่อีกละ บ่มีหยดครับมีแต่ควายกับแห้ง ตลอดสองสามมื้อมานี่ ฮะถ่วมเป็นถ่วม ดูแลสุขภาพดูแล ตนให้พ้นจากภัย ชีวิตไผชีวิตมันดูแลเอาลูกหลานเนี่ยไปเนาะ เด็กน้อยไปโรงเรียนโอ้ เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่าล่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ จนจบ สำหรับมื้อนี้คลิปกิน ปลาปิ้ง ปลาไข่ ปิ้งปลาขี้ขมหรือว่าปลาไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ปิ้งอบโคนเลยทั้งไข่มันแต่ว่าตกเลือกตัวไข่มาปิ้งพี่น้อง ได้หลายได้ประมาณห้าหกโลมื้อนี้ เอาฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับมัก กดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าพี่น้องทั้งสองสาธิตนะครับสวัสดีครับ